มีเด็กชายอายุ 13 ปีเรียนอยู่ชั้นม .1 ก็พอดีไปเล่น
ครับ เออ
Twitter แล้วก็ไปรู้จักกับสาวสวยใน Twitter
อา
ก็เลยอยากจะแบบนัดเจอนะฮะ
เนี่ย
ฝ่ายสาวสวยก็เลยนัดให้ไปเจอกันที่ห้องห้องหนึ่งนะฮะ
นี่
พอน้องไปถึงที่ห้องเนี่ยปรากฏว่าแทนที่จะเจอสาวสวยเนี่ยเจอผู้ชาย
ปรากฏว่า อ้าว
ก็เลยถามว่าอ้าว แล้วผู้หญิงที่ผมนัดอยู่ไหน
น้า
บอกว่าเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาพอดีผมเป็นน้องชาย
อ๋อ
ไปอาบน้ำก่อนไปอาบน้ำก่อนนะน้องไปอาบน้ำก่อน
เออ อาบน้ำให้ใจเย็นๆก่อน
นะฮะปรากฏไอ้คนที่นัดจริงๆเนี่ยไม่มีผู้หญิงพี่ติ่ง
ครับ
เป็นสาวสองเนี่ยลวงเด็กชายอายุ13มานัดเจอกันเพื่อหลอกจับหำ
อื ม อาเอารูปผู้หญิง
เนี่ย เอารูปผู้หญิงมาเป็นตัวล่อ
ไปตัวล่อ
แล้วเด็กชายอายุ13เนี่ยก็อยาก
ไอ้เด็กนี่มันก็กำลังฮอร์โมนพลุ่นพล่านพอดี
ไปเจอ
ก็พุ่งไปหาเลยไปถึงก็เจอน้าเลย
พุ่งไปหา คือนัดเจอเพื่อมีอะไรกันอ่ะ
อะ
แต่ไปดันแทนที่จะเจอผู้หญิงสวยดันไปเจอน้าซะงั้นนะฮะ
อืม <chuckles>
เจอผู้ชายครับผู้ชาย
ครับ
ทีนี้ น้องบอกว่าเนี่ยโดนลวนลามด้วยนะ
อืม
ก็เลยเนี่ย พาผู้ปกครองเนี่ยผู้ปกครองก็พาไปร้องกับทางสายไหมต้องรอดนะครับ
ครับ
นี่นะฮะเด็กชายเอนามสมมุติเนี่ยเขาก็เล่าให้ฟังนะบอกว่าเนี่ยหลังจากที่ติดต่อแอดไลน์อะไรคุยกันเรียบร้อยนะก็นัดนะอีกฝ่ายนัดไปหาที่ห้องเนี่ยเขาสวยนะผมชอบพอไปถึงปุ๊บนะฮะ ไอ้คนที่แชทเนี่ยบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวรอในห้องจะมีน้องชายอยู่นะ
อืม
มารู้ทีหลังว่าน้องชายที่แท้จริงเนี่ยก็คือสาวสองเนี่ยที่ลวงมานั่นแหละนะครับ
นี่แหละจอมวงการนะน้องชายเนี่ย
เอารูปสาวสวยมาหลอกนะฮะ ตอนนั้นเนี่ยสาวสองคนนั้นบอกให้ผมเนี่ยไปอาบน้ำแล้วก็อ้างบอกว่าเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่สาวมาหานะฮะหลังอาบน้ำเสร็จก็นั่งรอ
อืม อืม
ระหว่างนั้นนะผู้ชายคนนั้นพยายามจะมาลวนลามและจับอวัยวะเพศผมก็เลยขัดขืนแล้วก็รีบหนีออกมาจากห้อง
อืม
สาวสองก็ยังข่มขู่บอกว่าเดี๋ยวจะปล่อยคลิปตอนที่อาบน้ำอ้าวแสดงว่าโดนแอบถ่ายด้วยนี่นะฮะ
อืมแอบถ่ายอีก
ล่าสุดคุณผู้ชมฮะ เด็กชายเอนักเรียนชั้นม.1 นะครับก็ไปแจ้งความแล้วนะครับแล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่า เริ่มไปทักทายกันทาง Twitter เนี่ยเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับ อีกฝ่ายหนึ่งใช้โปรไฟล์ปลอมเป็นหญิงสาวนะฮะ
ครับ
วันที่ 28 ธันวาคม 67 ฮะไปเจอแถวลาดกระบังเป็นห้องพัก โดยคนที่ก่อเหตุเนี่ย สาวสองเนี่ยอาศัยอยู่คนเดียวในห้องเนี่ยปิดไฟมืดคือตอนเข้าไปเนี่ยห้องมันมืดสลัวเลย
อืม อา
นะครับนี่นะฮะ
รับลวงพรางไงจงรับลวงพราง
เดี๋ยวลองฟังเด็กชาย ผู้เสียหายหน่อยครับ
ครับ
ตอนแรกเขาก็ชวนคุยเรื่องที่เขาอยากแบบคุยแบบทำความเข้าใจ แบบเจอกันครั้งแรกก็ต้องแบบทำความเข้าใจใช่ไหมครับ แล้วก็สักพักก็ให้ผมไปอาบน้ำแล้วก็หลังจากอาบน้ำเสร็จเขาก็ชวนคุยเรื่องต่อเรื่องของผมต่อแล้วก็เราก็เริ่มคุยเรื่องลามกอะครับตอนแรกอะเขาจะแบบพยายามจะ ล่วงไปจับของลับผมแล้วก็จุ๊บแขนจุ๊บหน้าผมด้วยครับแล้วผมก็พยายามที่จะหนีออกไป หนีได้ครับมันไม่ได้แบบดึงตัวหรือแบบขู่อะไรขนาดนั้น
นี่นะครับ ก็เหมือนกับสาวสองเนี่ยต้องการลวงเด็กชายคนนี้ไปกินตับอ่ะ ทีนี้
แล้วกะว่าเดี๋ยวเด็กเคลิ้มก็คงจะไหลไปเอง
ประมาณนั้น แต่ว่าเด็กเนี่ยคือไม่ได้มีรสนิยมที่ว่า
เด็กเขาไม่ได้เคลิ้ม
ไม่ได้เคลิ้มตกใจเด็กเขาจะไปหาผู้หญิงสวย
แล้วนี่เด็กอายุ 13ใช่ไหมมันจงโอ้โหโดนหนักเลยฮะ
ใช่ นะฮะก็ล่าสุดเนี่ยทางตำรวจก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะพิจารณานะเข้าข่ายข้อหาใดนะฮะแน่นอนอนาจารมีแน่นอนแล้วก็ต้องตรวจสอบด้วยว่าเนี่ยคลิปเนี่ยมีการแอบถ่ายเนี่ยมีการเอาไปปล่อยในโลกโซเชียลด้วยหรือเปล่านะครับ รวมถึงเดี๋ยวลงพื้นที่ไปที่ห้องพักที่มีการนัดเจอกันเนี่ยนะเพื่อไปตรวจสอบว่าเนี่ยคนก่อเหตุเนี่ยยังอยู่หรือเปล่า นี่นะฮะ
โอ้ป่านนี้เลื้อยไปแล้วฮะ
เห็นบอกว่าเนี่ย
เป็นข่าวอย่างนี้เลื้อยไปแล้ว
มีข้อมูลว่าสาวสองคนดังกล่าวเนี่ย เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งแถวย่านลาดกระบังและนะฮะน่าจะเคยก่อเหตุแบบนี้เนี่ยลวงผู้ชายมากินตับ เป็นร้อยคน
โอ้โห
โอ้โห
ไม่ธรรมดา อ่ะ